แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ KAWASAKI นะครับตัวนี้เปิดตัวใหม่เป็น
ZX4R ครับ
Ninja ZX4R นะครับเดี๋ยวเราให้พี่เขามาช่วยอธิบายนะครับ โอเคนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับพี่
ผมเซลอาร์ตนะครับจาก KAWASAKI โมเพียศรีนครินทร์นะครับ
อ๋อเซลอาร์ KAWASAKI ศรีนครินทร์นะ
ใช่ครับ
อันนี้ KAWASAKI ZX4R เนาะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัว SE ครับซึ่งเป็นตัว Full Option นะครับ ที่ KAWASAKI เขาให้มา
อ๋อ อ๋อครับ Full Option อันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบไหนครับ
เป็นเครื่องยนต์4สูบครับขนาดความจุอยู่ที่399 ซีซีนะครับ
อ๋อครับผม มีอะไรพิเศษครับรุ่นนี้
ตัวนี้นะครับจะเป็นลายพิเศษจาก KRT นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะได้ชิล smoke นะครับ
อ๋อ
ตัวโช้คจะเป็นของโชว่านะครับสามารถปรับตัว preload ได้นะครับ
อ๋อ
ถัดลงมานะครับพี่จะเป็นตัวกันล้มนะครับกันล้มข้าง
อันนี้มีมาให้พร้อมราคารถเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ติดตั้งมาให้เฉพาะตัว SE เท่านั้นครับ
อ๋อตัว SE นะ โอเคแล้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นยังไงบ้างเนี่ยโช้คอัพ
ช่วงล่างนะครับจะเป็นโช้ค upside down นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาพร้อมกับดิสคู่นะครับ
อ๋อดิสคู่เลยเนาะ
ก็เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้กันต่อเลย
โอเคเรามาดูด้านซ้ายของตัวรถนะ
ก็ ฝั่งนี้จะให้
ครับ
quickshifter มานะครับ
อ๋อนี่ครับมี quick shifter มาพร้อมเลยนะครับ
ครับ เตะได้ทั้งขึ้นทั้งลงครับ up down
ทั้งขึ้นทั้งลงนะ
ใช่ครับ
โอ
โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์เลย
้ โอเคเลย แล้วก็ มีคลัตช์มี slipper clutch อะไรไหมครับเนี่ย
ตัวนี้มี slipper clutch มาให้ครับ
อ๋อ slipper clutch นะครับ
ส่วนโช้คหลังเนี่ยครับจะปรับ preload ได้นะครับ
อ๋อโช้คหลัง
ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ
อ๋อเป็นแบบปรับ step เนาะ
ใช่ครับ
แล้ว เป็นสปริงเฉยๆเนาะ
ปรับตัวความแข็งสปริงครับ
อ๋อเป็น preload นะ
preload ครับ
ครับเป็น preload รุ่นนี้มี ram air ไหมครับ
ตัวนี้มี ram air ครับ
ครับ มันเข้ายังไงนะ
นี่ครับตัวดักจะอยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อนี่ครับมี ram air ด้วยนะ
ตัวดักจะอยู่ข้างหน้าครับส่วนท่อ ram air จะอยู่ด้านข้างนะครับไหลเข้ามา
อ๋อ
สู่ท่อกรอง
ไหลเข้ามาตัวนี้
ด้านนี้นะครับ
มีตัวนี้กี่แรงม้านะครับ
ตัวนี้75แรงม้าครับ
75แรงม้า
แล้วก็จะมีแรงม้าอยู่ที่77แรงม้าที่ 14,000 รอบครับเมื่อ ram air เปิด
อ๋อมีสองเนี่ยเป็นถ้า ram air ทำงานเต็มที่เปิดนะ ตัวนี้ตัวสีเขียวนี่เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้อยู่ที่ราคา 360,000 บาทครับ
360,000เห็นบอกว่ามีเปิดตัว2สีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นตัว standard นะครับอีกฝั่ง
อ๋อตัวนี้เป็นสีดำเนาะนี่ standard
standard ครับ
ก็จะไม่มีกันล้ม
ไม่มีการล้มครับ ชิลจะได้เป็นชิลใสนะครับ
อ๋อชิวใสนะครับ
ส่วนโช้คหน้าจะไม่สามารถปรับได้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็quickshifter จะไม่มีนะครับ
ไม่มี quickshift ไม่มีโช้คก็ไม่สามารถปรับได้เป็น standard ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 320,000 บาทครับ
320,000 บาท แต่โครงรถอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกันครับ สเปคเหมือนกันเลย
แต่ตัวนี้มีแค่สีเดียวนะสีดำอ๋อถ้าเป็น
มีสีเดียวครับ สีดำ
standard จะเป็นสีเดียวนะครับสีดำ
จะเป็นสีดำ metallic นะครับ
ตัวนั้นก็เป็นสีเดียวเหมือนกัน
ใช่ครับสีเดียว
อ๋อมี2รุ่น
สองรุ่นครับ
อ๋อครับอ๋อแล้วแต่นะว่า เราจะเลือก รุ่นไหนกันนะครับ ต่างกี่หมื่นนะ
ต่างกันแค่40,000ครับ
40,000สองตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อต่าง40,000ก็เยอะอยู่นะเพราะว่า quickshift นี่ก็เยอะแล้วก็โช้คสามารถปรับได้ด้วยนะครับมีกันล้มอีก
ก็ accessory ส่วน quickshift เนี่ยสามารถซื้อติดเพิ่มได้นะครับ
อ๋อถ้าเป็น standard ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะ
ใช่ครับ ราคาอยู่ที่ 7,500ครับ
อ๋อ 7,500ก็เพิ่มอาจจะซื้อ standard แล้วก็เพิ่ม quickshift ก็ได้
ใช่ครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการ option เยอะ หรือแค่ต้องการแค่บางอย่าง
โอเคดีเลยนะเป็น ถือว่า ออกแบบมาดีนะตัวนี้นะสวยเลยทรงสวยมากเลยนะ เฟรมเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมครับ
ถูก
ตัวรถนะครับสำหรับตัว SE นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 189 นะครับ
อ๋อ
ส่วนตัว standard เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 188 กิโลกรัมครับ
อ๋อครับนี่นะเป็น จ
TFT ครับตอนนี้
อสีนะครับ TFT อย่างสวยเลยนะ
มีโหมดให้เล่นด้วยครับ
เป็นคันเร่งไฟฟ้าใช่ไหมครับเนี่ย
คันเร่งไฟฟ้าครับ
ครับมันจะมีโหมดปรับให้ด้วยนะครับว่าเราจะใช้โหมดมีกี่โหมดครับเนี่ย
มีทั้งหมด 4 โหมดครับ
4โหมด
มีสปอร์ต มี road มี rain นะครับ แล้วก็จะมีโหมดไรเดอร์
อ๋อ
โหมดไรเดอร์เนี่ยสามารถ adjust ในส่วนของ power mode นะครับ จะเป็น full power หรือ low power แล้วสามารถปรับตั้งตัว
อ๋อ
traction control ได้ 3 ระดับนะครับ หรือจะ
traction
ปิดไปเลย
อ๋อ traction control ก็ปิดได้
ใช่ครับ
ABS ปิดได้ไหมครับอย่างเงี้ย
ABS ตัวนี้ปิดไม่ได้ครับ
อ๋อเป็นรถสปอร์ตนะเขาจะไม่ปิด
ใช่
ABS ไม่เหมือนรถ Enduro นะ ใช่ไหม
Enduro จะสามารถปิดได้เป็นตัว KLX 230 SE นะครับ
แต่รถสปอร์ตเขาไม่แนะนำให้ปิดนะ ก็โหมดก็ตามที่เขาเลยนะสวยมากเลยนะหน้าปัดแล้วก็นี่ครับที่ โช้คที่สามารถปรับได้นะ สวยๆตัวนี้สวย คุ้มนะราคาก็ไม่แรงมากนะพอได้อยู่นะ ไฟท้ายก็สวยนะทรงไฟท้ายทรงคล้ายๆ400เดิมเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยท่อออกหนึ่งนะรวม4ออกหนึ่งนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ เบรกของนิชินนะ เครื่องยนต์สวยมากเลย นี่ออกแบบมาสวยดีนะเป็นเล่นลูกเล่นด้วยนะ สวยมากสวยมาก มากนะครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับ ก็สามารถดูรถที่ของ KAWASAKI ทุกสาขาได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ นี่ก็รอเลย ZXCR